นะ เสร็จแล้วค่ะ หน้าตามันจะเป็นอย่างนี้แหละ เนี่ย น่าทานไหมคะสเต็กแต้วนะ น่าทานค่ะ
เจอดอกแรกแล้วค่ะ ดอก เห็ดแรก ดอกสไตล์นั่นเองดอกกำลังสวยเลย เนี่ยทากกำลังจะมากินแล้ว เนี่ย ทาก โอ้ยเห็ดผึ้งหวานค่ะ เห็ดอะไรไม่รู้นะคะ แต่ดอก ใหญ่มากเลยแต่ต้องลองไปหาดูชื่อที่บ้านก่อนว่ามันเป็นอะไร นะ สีนิ้วด้วย สีออกเทาๆนะ เจออีกดอกแล้วค่ะ เจออีกดอกแล้ว เนี่ยโอ้ยดอกสวยมากเลย เหมือนมากเลยเนี่ย เตรียมเลยหอยทากมันเตรียมจะกินเนี่ย แต่มันไม่ทันแต้วค่ะ เพราะแต้วจะเก็บมันแล้ว เนี่ยค่ะ ดอกสวยมากเลย นะคะ แล้วแต้วจะพาไปดูอีกที่หนึ่งนะ ที่หนึ่ง เนี่ยค่ะ หอยทากมันเริ่มแทะแล้วเนี่ยตัวเนี้ย หอยทากมันเริ่มแทะแล้ว แต่เราเอาไปได้ นะคะ เนี่ยนี่ โอ้หอยทาก หอยทากค่ะโอ้ยนี่ก็ดอกหนึ่งค่ะ นี่ก็ดอกหนึ่งดอกเล็กๆเอาไปค่ะเดี๋ยวฝรั่งจะหาทัน <laughs> เดี๋ยวฝรั่งจะหาเธอนะ ดอกเล็กๆอย่างนี้ก็เอานะ ดอกเล็กๆอย่างนี้ก็เอา
สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้เจอกันกับแต้วอีกแล้วนะวันนี้แต้วจะมาโชว์ฝีมือการทำอาหารให้แฟนฝรั่งทานค่ะ แล้วก็ ถ้าเพิ่งไปหาเห็ดมานะคะเห็ดผึ้งหวานนั่นเองค่ะเนี่ยค่ะที่เราหามาแล้วเนาะเนี่ยค่ะเราจะโชว์ให้ดูที่เราหามาเมื่อกี้นะที่เราหามาเมื่อกี้เราก็มาล้างให้สะอาดเนาะ เราก็จะล้างให้สะอาด นะ แล้วเราจะเอาเห็ดผึ้งหวานเนี่ย มาทอดเนยกันค่ะ เนี่ย เราหานิดเดียวเพราะว่าเต้าไปหาตอนเย็นแล้วไงมันมืดแล้วอ่ะ เดี๋ยววันที่เต้าจะไปหาอีกครั้งหนึ่งคือเต้าหาได้แค่นี้ดอกกำลังน่ารักเลยตะมุตะมิ เห็ดที่เราได้มาเราก็จะหั่นครึ่งก่อนนะคะหั่นครึ่งแล้วก็หั่นแบบนี้ค่ะ หั่นเป็นแนวเนี้ยบางๆค่ะ บางๆเพราะว่าเราจะไม่ต้มเห็ดเนาะ เราจะทอดแบบนี้เลยหั่นบางๆเนาะ เห็ วิ่งเห็ดหนี เนี่ยค่ะ หั่นบางๆหั่นเสร็จแล้วก็ใส่จานค่ะนะ เจ้าหั่นได้เนี่ย เราจะหั่นให้ดูอีกรอบหนึ่งค่ะ นี่เนาะ ได้มาแล้วก็ หั่นอย่างนี้ บางๆ เห็ดผึ้งหวานนี่จะเป็นเห็ดที่ยอดนิยมของชาวต่างชาติเลยนะคะ เพราะว่ามันจะอร่อยมากนั่นเองนะคะ สู้ลูกได้ไหมเอาใช่ไหม เห็ดที่เราหั่นเมื่อกี้นะคะก็จะเป็นแบบนี้เนาะ เนี่ยที่เราหั่นแล้วอะเห็ดนิดเดียวนะคะแต่ว่าได้เยอะมากบอกไว้เลยนะคะ เห็ดกำลังขึ้นค่ะแถบเยอรมันนะคะแล้วเราจะใส่อะไรอะ น้ำมันแบบนี้ค่ะแฟรนช์ครีมนะ อย่างเงี้ยอร่อย แล้วก็เปิด ไฟ หน่อยๆนึง แล้วก็ นะคะ พอมันร้อนแล้วเนี่ย นะ ก็แนบกับกระทะเลยนะ ใช้ไฟไม่แรงค่ะไฟเบาๆ หรือใครจะเอาไปแบบชุบแป้งทอดก็ได้นะแป้งทอดมันก็อร่อย นะคะ ใส่ให้หมดเลยค่ะเราชอบทานเห็ด พอมันเริ่มจะแบบข้างล่างมันเริ่มจะสุกๆนิดหน่อยนะคะพลิกกลับด้านนะ พลิกกลับด้านเลยค่ะ พลิกกลับด้าน เราก็พลิกกลับด้าน พลิกทุกอัน ทำให้มันแบบเป็นเหลืองๆอย่างเงี้ยมันจะอร่อยนะ ไม่ต้องใส่อะไรเลยค่ะความหวานของเห็ดมันก็ อร่อยอยู่แล้วนะคะเราไม่ต้องใส่อะไรมันเลยนะ หรือถ้าใครชอบหน่อยก็ใส่เกลือนิดนึงก็ได้นะ แต่เต้าแบบว่าไม่ชอบแบบไม่ใส่อะไรเลย เนี่ยค่ะถ้ามันสุกมันจะเป็นแบบนี้นะมันจะเป็นเหลืองทองแบบนี้นะคะ แล้วก็วางพักใส่จานไว้หน่อยเพราะว่าเราจะไปทำสเต็กนะคะเนี่ยค่ะมันสุกมันจะเป็นเหลืองทองแบบเนี้ย น่าทานไหมล่ะ อร่อยค่ะเราจะบอกว่าเลย นะ เสร็จแล้วค่ะ ใช้เวลาไม่นาน ใช้เวลาแค่5นาที ไม่ถึง5นาทีด้วยซ้ำไปนะคะ แล้วเราก็ลง อันใหม่เลยค่ะ ชิ้นใหม่เลย ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆจนหมดนะ ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆจนหมดเลยค่ะ วางอันใหม่เลยค่ะ เนี่ยแฟนฝรั่งชอบทานมากนะคะ อาหารมัดใจสามี นะ ใครๆก็ชอบทาน ตัวเจ้าเองก็ชอบทานด้วยนะคะ พริกค่ะลูกโซ่เห็ดเราก็เสร็จแล้วนะคะ ตอนนี้เราก็จะมาทำสเต็กกันนะคะ เนี่ยสเต็กนะคะ อันนี้เป็นเนื้อ dry-aged นะคะ อันนี้แพงมาก อร่อยด้วยนะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็นเนื้อแกะนะคะ เต้าจะชอบทานเนื้อแกะมากนะ ก่อนอื่นเลยนะคะ ใส่น้ำมันลงไปนะ Pflanzenöl การทำสเต็กครั้งแรกต้องใช้ไฟแรงๆนะคะ แล้วก็เนี่ยค่ะ Hot pepper steak นะคะ นี่ก็คือพริกไทยสเต็กนั่นเองนะคะ ก็ใส่ไป นะ ใครชอบเยอะก็ใส่เยอะ ใครชอบน้อยก็ใส่น้อยนะ เห็นหน้าตาอย่างนี้นะคะ แต่คนทำอร่อย นะคะ คนทำก็อร่อยนะคะ สเต็กก็อร่อย พลิกกลับไปกลับมา ต้องพิถีพิถันมากค่ะ นะ โอเค แล้วก็ป้าบเขาให้เลยค่ะ ทำทุกอย่างด้วยมือค่ะ แล้วก็ ใส่โรสแมรีนไปด้วย ใส่ข้างหลัง เพื่อความกลิ่นหอมค่ะ โรสแมรีนเพื่อความกลิ่นหอม นี่ นะคะ เราก็จะทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆประมาณสัก5นาทีค่ะ 5นาทีนะ แล้วเราก็จะพลิกกลับด้านเนาะ นะ หลังจากนั้นเราก็จะใส่เนื้อแกะ เหมือนกันค่ะ เนื้อแกะ 5 นาที หลังจากนั้นก็จะเข้าเตาอบค่ะ ปิดค่ะ กลับด้านเลยค่ะพลิกกลับด้านเนาะเนี่ยพอกลับออกมามันจะเป็นออกอย่างนี้นะคะเป็นสีสันให้ได้สีสันสวยๆเงี้ยค่ะ พอสีสันออกมาสวยๆปุ๊บเราก็จะเอาไปเข้าเตาอบกันเนาะ สวยไหมคะสีสันนะน่าทานเนาะ โรสแมรินนะคะโรสแมริน หรือว่าโรสแมรี่นั่นเอง นะคะภาษาอังกฤษนะถ้าเป็นภาษาเยอรมันก็โรสมารินนะ ใส่มากของมากใส่มากใส่น้อยของน้อยค่ะแล้วแต่ความชอบเนาะ แต่ถ้าชอบกับปานกลางนะคะ พักข้างๆนิดนึง นะ ติดค่ะลูก เสร็จแล้วค่ะเราก็ใส่เตาอบเลยค่ะ โอ้ แล้วก็รอแป๊บนึงค่ะ เนื้อแกะก็ทำเหมือนเดิมค่ะ ใส่ลงไปเลยค่ะรสแมรินไม่ต้องประหยัดมัน นะประหยัดทำไม ของมีปลูกนอกบ้านนะคะที่นี่เขามีปลูก รสแมริน น้ำมันนี่ใส่ไปเยอะๆค่ะไว้ทอดเลยอย่างนี้แหละเนี่ย มันจะได้อร่อย มันอร่อยเพราะน้ำมันนี่แหละ เราบอกเองค่ะไม่มีใครบอก โอเคนี่คือเนื้อแกะนะคะ ตอนนั้นก็พลิกกลับด้านเหมือนกันกับเนื้อสเต็กค่ะ เนี่ยโอ้น่าทานไหมล่ะ โอเค สีสันอย่างนี้แล้วนะคะแล้วเราก็เอามาใส่เตาอบเลยค่ะ ไว้ข้างๆสเต็กนั่นแหละ จะได้ประหยัดที่ โอเคค่ะแล้วก็รอ ถึงเวลาที่เราต้องมาจัดใส่จานแล้วนะเราก็ใส่เนี่ยค่ะ เขาเรียกอะไรล่ะ บาซามิโก้ นะคะ นี่คือรุโคล่านั่นเองนะคะ กินกับผักรุโคล่าอร่อยนะคะ แล้วก็ใส่เห็ดนะคะที่เราทำเมื่อกี้ลงไปข้างๆนะเตรียมเสิร์ฟ โอเค แล้วก็สเต็กค่ะ สเต็กของเราก็สุกแล้วเนาะ เราก็ตักมาเลยค่ะ นะ เสร็จแล้วค่ะ หน้าตามันจะเป็นอย่างนี้แหละ เนี่ย น่าทานไหมคะสเต็กแต้วนะ น่าทานค่ะ โอเคค่ะ เจอกันคลิปหน้า ขอบคุณที่รับชมนะคะ บ๊ายบายค่ะ เราไปทานกับสเต็กก่อนนะ